สวัสดีครับ สหายชัด เออ นั่น ๆ ๆ ๆ เห็นไหม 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 แล้วจะมาบอกว่าพี่ข้องใจได้ยังไง บรรแจง เปี่ยมสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบรรแจง เปี่ยมสุข ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้าสาวไทยไกลบ้าน จากชัตพงศ์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ คุณบรรแจงเนาะ คุณถิตศักดิ์ดีจ้า จากป้าแมว สวัสดีจ้านายหัว เออ อ๋อ สิทธิศักดิ์นี่นายหัวเหรอ ให้เรียกนายหัวด้วยไหม ฮะ บรรแจงสวัสดีจ้า จากน้องสาวไทยเนาะค่ะเนาะ คุณบรรแจงดีจ้า จากป้าแมว หรือปันสุขนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ตอนนี้ขอบคุณทั้ง 36 ล้านดวงใจ แล้วก็ 35 เลิฟนะคะเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่บรรแจง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วนายห้างล่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> มีแต่นายหัวแม่นบ่ นายห้างผู้ใด เอานายห้างก็สิบ่แม่นชัตพงษ์บ่ ฮะ นายหัวก็สิทธิศักดิ์ เออ นายห้างอะ นายห้างของเฮาก็ชัตพงษ์ ไหมบอกว่า น้องชัตพงษ์สวัสดีจ้า จากไหม อ่ะ ตอนนี้ FC เฮาเริ่มอ่อนๆ แล้ว ก็น่าสิสมมาพาควรแล้วเนาะ พี่น้องเฮาสิได้ไปหาแล่นแว่นทางอื่นนำอีกแหน่ น้องอีทกินข้าวยังน้องอีท ลง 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 ว่าซั่นว่า สวัสดีครับ ป้าเกดา จากสิทธิศักดิ์ น้องชัตพงศ์ก็บอกสวัสดีจ้าพี่ไหม เออ และพ่อเลี้ยงล่ะ ว่าซั่นว่า เอ้า พ่อเลี้ยงก็จะ พิมพ์มาจั่งซี้ก็สิยกให้อันบรรจงท่านซะเนาะ บรรจง เปี่ยมสุข อันนี้เพิ่นก็คือสิมาดีอยู่ดอก ให้ลูกกุญแจเพิ่นซะ คันเพิ่นอยากเป็นพ่อเลี้ยง เออ ถ้าเกิดคุณบรรแจงเป็นพ่อเลี้ยง แม่เลี้ยงก็นั่งอยู่หม่องนี้เด้อ สนะ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงนั่งอยู่นี่เด้อ แม่เลี้ยง กินแล้วจ้าว่าซั่นว่า เออเนาะ อัน น้องสาวไทยก็กินข้าวแต่เว็นคือกันอยู่เนาะ คันว่าจั่งซั้น น้องสาวไทยก็บอกว่า สิทธิศักดิ์ ไหว้ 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 ชัตพงศ์ก็บอกว่าวันนี้ พี่สุดื่มหรือยังเอ่ย โอ้ย มีหรือจะเหลือ ชัตพงศ์ มีหรือจะเหลือ ดูสิ นี่ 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 ดื่มน่ะ ดื่มก่อนกินข้าวอีก ชัตพงศ์พี่น่ะ พี่ต้องหาที่เจริญอาหารก่อนดี คุณยายมุ้ย คุณยายมุ้ย สวัสดีค่ะ คุณยายมุ้ยขา ผมพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ ฮ่า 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 ว่าซั่นว่า อ๋อ มา อันนี้ก็แม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน แม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน มา พ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวเจอกัน มันจะเป็นอะไรเนาะที่นี่ ก็เป็นคู่กัดใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> บรรแจง ใช่ป่ะ <laughs> ลิ้นกับฟัน พบกันเมื่อไหร่เป็นเรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี หนูกับแมว นั่น เห็นบ่ <laughs> คุณยายมุ้ยก็บอกสาวไทยดีค่ะ พี่สิทธิศักดิ์ก็บอกสวัสดีครับ คุณยายมุ้ย นายหัวของเราก็บอกว่าสวัสดีครับ ยายสุภา